สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ ไอ้พวยเนี่ยพูดถึงเรื่องราวต่างๆการทำงานจริงๆไลฟ์เนี้ยวันสองวันก่อนแล้วนะคะดิฉันเพิ่งมีเวลาเอามาให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร
สไตล์สังเกตป้าสวนผักเลยนะครับที่ป้าสวนผักไม่ค่อยได้แต่งหน้า แต่งหน้าแต่งอันนี้เท่าไหร่ก็เพราะว่าลุงช่างไม่ไม่ไม่ชอบให้ป้าเขาแต่งแบบนั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดป้าไปแต่งแบบโอ้โห หน้านี่ขาววอกปากนี่แดงแป๊ดอะไรประมาณนี้นะลุงช่างถีบหัวส่งไปนานแล้วนะครับนะ อย่างนี้เนื่องด้วยถ้าป้าสวนผักใส่น้ำหอมนิดเดียวลุงช่างก็ติแล้วนะครับว่าทำไมจะใส่ไปเพื่ออะไรนะครับนะมันเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆนอกจากว่าไป ไปออกงานสังคมอย่างนี้นะครับ
ค่ะก่อนที่จะไปถึงเรื่องงานนะคะ ในไลน์เนี้ยไอ้พวยพูดเรื่องงานเรื่องวิถีชีวิตของเขาว่าเขาเป็นคนเรียบง่ายงานที่ทำก็ทำไปพักไปคือไม่ได้บังคับให้ใครทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตรงจุดนี้ที่ดิฉันมาให้ฟังก็คือว่าดิฉันไม่ค่อยชอบ ไอ้พวกหน้าตัวผู้ที่ไอ้คนเป็นผัวที่ชอบพูดว่าถ้าเมียทำอย่างนั้นถ้าเมียไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวกูจะถีบหัวส่งดิฉันมองว่ามันเป็นการเหยียดเพศค่ะ อีเถิกมันอาจจะอยากแต่งตัวสวยอาจจะอยากไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้บ้างก็ได้ แต่การที่พวยพูดบอกว่าไม่ต้องดูใครนะฉันเป็นคนเรียบง่ายฉันไม่ได้ชอบอะไรหรูหราฉันชอบทำงานฉันชอบอยู่แบบบ้านๆทุ่งๆโสโครกว่ากันเถอะ ต้องบอกว่าโสโครกว่างั้นเถอะ คือต้องสร้างภาพว่าตัวเองเป็นคนบ้านๆเป็นคนโสโครกโดยการนั่งกินข้าวกับพื้นศาลาที่เขาซื้อมาตั้งให้ก็มีแต่ไอเวรนี่ต้องนั่งกินข้าวกับพื้น ล้างมือกับพื้นวางจานกับพื้น ซึ่งนั่นเป็นการสร้างภาพว่ากูเป็นคนบ้านๆกูเป็นคนโสโครกต้องทำทำไมแล้วเวลากูกินนี่กูต้องกินแบบมูมามหยาบคายกูต้องกินทำไมต้องสร้างภาพแบบนั้น แล้วก็เลยมาบอกว่าให้ดูอย่างป้าสวนผักสิ ถ้าป้าสวนผักคือถ้าดูเมียกูสิ ถ้าเมียกูไปแต่งหน้าทาปากเลยกูถีบหัวส่งไปนานแล้ว มึงไม่คิดบ้างเหรอว่า ตอนที่มึงนอกใจเมียมึงอะไปนอนกับอีแสงดาวจนเมียมึงต้องไปบนบานขอให้มึงเลิกกับผู้หญิงอื่นเนี่ย ต้องไปตามตบถึงร้านสะดวกซื้อเนี่ย มึงไปนอนกับผู้หญิงอื่นเพราะอะไร เขายังไม่ถีบหัวส่งมึงเลย เขายังมาอยู่ดมหำมึงอยู่จนทุกวันเนี้ย มึงไม่นอนกับเขาเลยเนี่ย เขาต้องนั่งพูดทุกวันอุ้ยเดี๋ยววันนี้จะโดดค่อมเดี๋ยววันนี้จะ ขึ้นเอาผัวเดี๋ยววันนี้กูจะเอาให้ได้กูจะเผด็จศึก แล้วมาพูดคำเนี้ย ถ้าแต่งหน้าทาปากนะถีบหัวส่งไปนานแล้ว ไม่คิดถึงหัวใจอีเถิกหรือว่าโอ้โหนี่มึงหยามกูขนาดนี้เลยเหรอ ว่าคนอย่างมึงเนี่ยมีสิทธิ์ถีบหัวส่งกู ระวังนะไอ้พวย เดี๋ยวมึงเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยนะ อีเถิกมันจะเอาผัวใหม่ผัวที่อยากให้มันแต่งตัวสวยๆแล้วก็ไม่ถีบหัวส่งมัน ดิฉันไม่ชอบมากๆเลยผู้ชาย หยาบคายแบบเนี้ย มึงคิดว่ามึงเป็นใครมีหำและครองโลกเหรอพวกมึงเนี่ยฮึ ไอ้สันดาน
ส่วนคนที่ออกไปนะครับคนที่ออกไปช่องไหนที่ออกไปแล้วนะครับจะกลับเข้ามาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นกฎนะครับออกไปแล้วไปอยู่ข้างนอกออกไปแล้ว อ่า ไปทำคอนเทนต์อื่นจะกลับเข้ามาเราก็ไม่ได้รับให้เข้ามานะครับเพราะว่า มันต้องให้ความยุติธรรมคนที่เขาอยู่นะครับ คนที่อยู่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับ หยิบจับอะไรช่วยกันนะครับตรงไหนที่ดูแล้วมันควรทำนะลุงช่างก็จะบอกทุกคนให้ให้ช่วยกันทำนะครับไม่แบ่งหน้าที่กันโดยชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าแบ่งหน้าที่กันโดยชัดเจนนะครับ ดีแล้วลูกขอบคุณครับแม่นะครับ อันนี้ผมเห็นด้วยครับลุงขอบคุณครับคุณเซมนะครับก็คือเอ่อ ไม่ได้แบ่งหน้าที่กันโดยชัดเจนนะครับนะอย่างป้าดา นะครับป้าดานี่ก็ ชอบปลูกต้นไม้ชอบดูแลสวนทำนู่นทำนี่นะครับป้าดาก็จะทำเกี่ยวกับพวกนั้นนะครับปิดประตู อ่าตอนเย็นปิดประตูทุกวันลุงช่างก็จะเดินตรวจงานทุกวันเดินตรวจความเรียบร้อยก่อนก่อนที่จะเข้าไปพักผ่อนเนี่ยลุงช่างก็จะเดินตรวจ ทุกทุกหน้างานนะครับทุกหน้างานที่ทุกคนทำนะครับว่าเรียบร้อยดีไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านกาแฟนี่ก็จะเป็นเปรี้ยว นะเป็นแอปเปรี้ยวคอยดูแลทำความสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดร้านถ้าตรงไหนที่มันดูแล้วมันไม่สะอาดนะครับลุงช่างก็จะกำชับให้เปรี้ยวทำให้สะอาด นะต้องเน้นความสะอาดที่เป็นร้านนะเกี่ยวกับเครื่องดื่มอาหารต่างๆร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นป้าแต่บ้านกับย่าอาชินะครับตรงไหนที่มันดูแล้วมันไม่ มันไม่โอเคลุงช่างก็จะค่อยๆให้เขาทำค่อยให้เขาปรับทำเพราะว่าร้าน เตี๋ยวสมพรปากเนี่ยมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะมันมีเครื่องปรุงเครื่องเทศเยอะนะครับเป็นพริกเป็นน้ำตาลเป็นอะไรต่างๆนะมันเป็นเครื่องเทศนะครับกลิ่นนะครับแล้วก็ความสกปรกมันต้องมานะครับมาคู่กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การล้างถ้วยล้างชามต่างๆนะครับจะให้ทำเป็นแบบ อ่า ร้านหรูร้านแบบ อ่าร้านที่มีระดับมีความสวยงามมีคะนงคะแนนอะไรต่างๆก็ยังคงไปไม่ถึงนะครับเพราะเราอยู่กันแบบง่ายๆนะครับง่ายๆจริงๆทำแบบ ร้านบ้านๆทั่วไปนะครับนะถามว่า จี เอ็ม พี ผ่านไหม นะครับถามว่า จี เอ็ม พี ผ่านไหมความสะอาดต้องมองที่ น้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวเราทำถูกสุขลักษณะไหมนะครับ การล้างถ้วยล้างชามเราล้างสะอาดไหมนะครับดูขั้นพื้นฐานก่อนนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับก็ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้ได้รับเครื่องหมาย คิว นะครับเครื่องหมายตัว คิว นะครับของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่า จี เอ็ม พี ของอนามัยอะไรต่างๆมันก็คงยังไม่ได้เนาะเพราะมันมีการแข่งขันกันแบบนั้นนะครับเราก็จะไม่ได้ว่า ขายก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นล่ำเป็นสันอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ให้ ทุกคนฝึก การทำให้ถูกสุขลักษณะในทุกๆอย่างนะครับเวลาเราออกไปทำโรงทาน นะครับที่ สถานที่ต่างๆนะทุกคนก็จะนำนิสัยนะครับนิสัยแล้วก็วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องออกไปใช้นะครับเพราะว่าเราทำสื่อด้วย นะครับเราทำสื่อด้วยไม่ใช่ว่าจะไปติ ตำหนิกันผ่านสื่ออย่างนั้นอย่างนี้มันก็คงไม่ดูไม่ดีเนาะเราต้องฝึกกันก่อนนะครับฝึกฝนจนเกิดเป็นนิสัยนะถึงจะออกไปทำภารกิจต่างๆที่มัน ดูดีแล้วก็ไม่ไม่ว่ากล่าวกันเนาะ
การพูดถึงช่องที่ออกไปและจะกลับเข้ามาก็ไม่ได้ เป็นการพูดที่ พยายามจะเน้นเรื่องชัยสาวมนแล้วก็พิลาวัน ช่องไหนที่ออกไปจะกลับเข้ามาก็ไม่ได้ แต่ไอ้เฮียชิดล่ะ มันก็ออกไปทำไมมันกลับมาได้ล่ะ นี่แหละค่ะทั้งสองคนผัวเมียเมื่อวานนี้อีเถิกก็นั่งพูดถึงเรื่องนี้ยกหางผัว ฉันไม่เคยเครียดแค้นเธอนะฉันไม่เคยอย่างงู้นอย่างนี้ คุณไม่เครียดแค้น สาวมนกับชัยออกไปพักหนึ่งแล้ว ทำไมคุณเพิ่งมาเอาเขาออกจากไลน์กลุ่ม ใช่หรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าใครออกจากตรงนี้ไปก็ต้องเอาออกจากไลน์กลุ่ม ไอ้ชิดอะยังอยู่ในไลน์กลุ่มหรือเปล่า ไอ้ชิด ไปไปมามานะ พี่ราวันยังเข้ามาทำงาน ทุกวันยังเข้ามาเป็นขี้ข้าทุกวัน ทำไมมึงเอาเขาออกจากรายกลุ่ม เพียงเพราะเขาไปตั้งบ้านใหม่ นอกนาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตของตัวเองบ้างเลยเหรอ ยังต้องมาเก็บกวาดเช็ดถู ทำงานเป็นขี้ข้าให้ แต่เวลาคุณพูดถึงเขาใครที่ออกไปไม่ต้องกลับเข้ามา ไม่ให้กลับเข้ามา ที่พูดเนี่ยก็คือเป็นการพูดขู่ และอย่างอีพวกกกอกเนี่ย อีแม่พีอีเบนพวกเนี้ย มันอยู่ประจำไหม มันมาทุกเสาร์อาทิตย์ไหมยังอยู่ในไลน์กลุ่มหรือเปล่า นี่คือความสองมาตรฐานของสองคนผัวเมียและจะทำให้นานั้นพินาศชิบหาย ไม่สามารถพัฒนาได้ เพราะความหลายมาตรฐานไม่ใช่แค่สองนะคะ ฟังเขาพูดเรื่อง ร้านก๋วยเตี๋ยวสิ ฟังแล้วรู้สึกอยากอ้วก อยากอ้วกตรงไหนรู้ไหมคะคือยอมรับว่าร้านกูสกปรก ร้านอาหารมันต้องสกปรกสิก็มันมีเครื่องเทศเนี่ยกลิ่นมันต้องมาความโสโครกมันต้องมี แทนที่จะคิดว่าไอ้จุดที่สกปรกมันสกปรกเพราะอะไร ไอ้น้ำที่มันท่วมขังและขยะที่มึงซ่อนกันไว้ใต้เคาน์เตอร์น่ะ ที่มึงของที่มึงเก็บมึงซ่อนมึงหงำเอาไว้ใต้เคาน์เตอร์น่ะ ไอ้ของที่สมอยู่ เออ คือ เขาพูดกันว่าร้านเขาไม่สะอาดไม่ผ่านเกณฑ์เพราะมันมีการแข่งขันอย่างงู้นอย่างนี้ นี่ยอมรับเลยเหรอว่าร้านตัวเองโสโครก เอา เอาแค่น้ำซุปมันสะอาดน้ำซุปอาจจะไม่สะอาด แต่ว่าพอมันต้มเดือด มันก็เลย ได้สะอาดขึ้นแต่ถามว่าไอ้รอบข้างไอ้ฝุ่นไอ้อะไรทั้งหลายที่พวกคุณเคละกันอยู่เนี่ยน้ำที่ขังเน่าอยู่มุมนึงเนี่ย อ่างล้างจานที่มีน้ำข้างล่างมีน้ำเน่าอยู่ตลอดเนี่ย มันถูกสุขอนามัยเหรอมีการมาอ้างว่าก็เราก็ไม่ได้เป็นร้านที่ไปแข่งขันอะไรกับใครเขา นั่นคือยอมรับว่าจริงๆตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรอกมันก็เป็นครัวกลางที่ทำขึ้นมาใหม่ เป็นครัวกลางที่ให้ เอฟ ซี เป็นคนจ่ายเงิน ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ซื้ออาหารตามสั่งให้ ไอ้ครัวกลางเก่าเนี่ย มันใช้ทฤษฎีนี้ไม่ได้ แต่พอเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะโอนเงินมา สั่งก๋วยเตี๋ยวห้าสิบถ้วย สั่งตามสั่งยี่สิบจาน เพราะฉะนั้นที่มีแดกกันทุกวันเช้าเที่ยงเย็นนี่ก็คือเงินจาก เอฟ ซี โอนให้ กระทั่งกินไปวันๆหนึ่งยังต้องรอขอทานเงิน เอฟ ซี คิดดูสิ แล้วมานั่งพูดถึงเรื่องงานอุ้ยงานที่ทำนะก็ทำไปพักไปอย่างนู้นอย่างนี้เป็นเพราะอะไร เพราะเรื่องสาวมนที่พูดออกมา จิกโกก็เหมือนกันจิกโกเองรู้จักชัยชัยชนะดี แต่วันนี้ต้องมาเลียไข่ไอ้พวยเพราะถ้ากลับมาอยู่ก็ไม่มีอาชีพอะไร สิ่งที่ทำได้ก็คือมาเป็นขี้ข้าในนาดงดอก แต่ตัวเองก็ไม่ได้มาอยู่ตลอด มาเป็นขี้ข้าเฉพาะเวลาที่ อยากมาได้คอนเทนต์ เท่านั้น ทำอะไรก็จับจดทำอะไรก็ไม่ได้อยู่ได้ตลอด นี่คือ ต้องเรียกว่าเป็นบุคลิกเป็นอัตลักษณ์ของทุกคนในนา จับจด ติดกับงานเบาๆแล้วได้คลิป ไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง ยอมรับกระทั่งว่าร้านก๋วยเตี๋ยวกูโสโครกคิดดูสิ ให้มันได้อย่างนี้สิว่าไอ้พวย